สบายดีป้าลุงสบายดีสุขสุขคนสุขสุขบอน พอกับช่องน้องพาโชคและป้าลุง อันนี้มาตาข้าวครัว ซอยเห็ดขาว
เนาะเห็นไปเขาเนาะ กับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคน สุมองสุบอนเด้อ เอาคั่วเลยพี่น้องเว้ยหาเฮ็ดมากก็สิมาแกงใส่ กบพี่น้อง กบบ่ได้ขาดอกเขาขาไว้ คั่วไว้แต่เมื่อวาน กบอัน อันนี้วันพระ ก็เลยเสียน แกงเห็ดบดใส่กบพี่น้อง อาหารแรงเขา เห็ดบดก็อ่อนอ่อน อื่นต้องใช้ชีวิตรถแต่เช้าเลยอื่น หากลางคืน
เอามาเลยใช่ๆนี่
หืม
มาเลยใช่ๆ
ไปหา อ้าวคำ อย่างไปคารา เกือบหอดหน้าไปแคบ
ปัดถุ แกงกับปลาลุง ต้องกระเบือ
ใช่ได้ไง เออ คนตายอยู่นะหัน
อ้าวหมอน่ะตาย
อืม เดี๋ยวโบจักมันตาย
จักแล้วก็ไปเราก็ไปสิไปส่งสการเรา
อืม มันเป็นผักเฮือนเขาเจ้าเฮือน ดินมันก็มันอาแก้วนอนเฮียนกัน
ลงผักดู
เราน่ะมันตุ้มเขาหนักไหม ตุ้มเพ
เขาบ่มีผ้าห่มบ่จะมาตุ้มโฮม
อืมไข่กบ
จักมีบ่มีมันหลายคน
อืม
เคยมันขู่กันเหรอ
ยามหนาว
เอาไปดีแล้วก็บริณาไปได้แล้วค่ะยุง
อืม
นั่นแหละ
เขาเออนั่น
อืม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  โอเค
กับ
ถ้าอยาก
ยังได้สืบอยู่
ถ้าอยากได้ยังก็ตักเอา
เออหังยังได้สืบอยู่ พวกเจ้าพวกนายเขา สืบใส่ โฮมมาแล้วประจักเขาหุ้งประจัก เขาหนึ่งแล้ว
แซ่บแซ่บ
บ่ใช่
แซ่บ
บ่แซ่บ
ใช้น้ำตาลบ่
เกลือ
บ่แซ่บ
มันเบาไปหน่อยหนึ่งได้เลยเกลือเลย แซ่บแซ่บ
บ่เมื่อบ่เมื่อเขาอันว่าโอ้ยบ่เมื่อบ่ได้วะ บ่เมื่อซะก่อน มันอึดอัด
ไปในเมืองเขาอึดอัด
อืม แล้วกลางคืนก็ออกไปนั่งตากลมอยู่นอกผูก
เจ้าน่ะ
นั่งอยู่บนเขาหลินไผ่ลินแว่ตากลมอยู่นอกพู้นแหล้วเย็นไปแล้วเขามานอน แต่ว่าแรงนะมันยังพออุ่นอยู่ สิบเอ็ดสิบสองโมงไผสิมาอัน กินทานแต่หัวแรงมันก็วุ่นวุ่นอยู่แล้วพวกกินทานเนาะ
อืม ในเมืองมันนั่นแหละ
แต่บ่อยาก
ตักเป็นที่เรียบร้อยป้าลุง ได้สองถ้วยพอดี กินนำกันเด้อป้าลุงเด้อปัจจุบันทุกคน
เด้อพี่น้องกินเลยเด้อ
มาเลยพี่น้อง
แม่สิไปบ้านน้องแตะจะบ่ไปทำข่อยบ่รู้ หึ บ่ไปบ่ แม่สิไปบ้านแตะได้สิไปเฮือนอีผู้ใหญ่ได้ บ่ไปบ่ลูก
ไปก็อยู่กับคุณพ่อก็ได้
บ่ไปบ่ไปเลยอยู่น้ำมีดเด้อลูกเด้อ เด้อ มันบ่ไปเลยอยู่น้ำมีดได้ ไปไปกินข้าวก่อนลูกแม่สิป้อนข้าวแล้ว แกงเห็ดบดเด้อลูก
ไปยังนอน
ไปบ่ มานอนบ่อิ่ม บ่กินบ่ข้าวแกงเห็ดบดบ่ แม่สิปอกแกงเห็ดบดกินบ่ กิน เออบ่กินบ่กิน
แกงก็ฮ้อน
ฮะ
เขาก็ฮ้อน เขาก็ลำลำ
อืม บ่กินซ้ำเพาะอยากนอน นอนมาค่ำแล้วเนาะ
มันนำไปกินอยู่ไส
เห็นมากง
ลงมาบ่
ไว้มาแต่วานก็ซื้อ
กินหยังบัด
ดีพี่น้องก้อยป้า กงโทรไปกินก้อยปลา มาแล้วจะไปขอเมีย
เขาบอกไปขอแล้ว
ไปละ จุมิดไปละ คือคือบริเงินจุมิดว่าไปขอเมีย
เอาวะตะกี้
บอก
คือว่าเขาไปขอหายแล้ว
อืม
ไปส่งมายักไป
อืมขอมา
เขาเอากันมาแต่คุณบอก
อืม
ฮะ
เมียอยู่บ้าน ยังมันไปขอซ้ำน้องกงหากับมามาซื้อ
บ่ท่านบ่ท่านท้อบ่ท่านท้อ
อืม
มันไปข้อมาอื่นนี่แหละ
อืม
บ่ต้องเที่ยงกันดอก
มือหมดไปขอ
อืม
เอาเลยอืม
นี่แต่พี่บ้าได้พวกนี้นะแม่ก็
ก็ว่ามันจะเจอ
ยังหมูคอยกับหมูมือเพื่อน อืมก็คอยกลับมา เขามาเฮือน
เดี๋ยวหูบ่ ขับรถไปถามเลย
เขามาเฮือนแบบหาเงินได้จังแต่ง
ขอ คือหมายไว้ซื่อๆไปหาเงินแต่ง
ต้องอธิบาย
เป็นยังเตียยังลง
ก็กับลูกสองคน นี่ผู้เดียวก็มาเฮือนพอละ
กำลังรถทาง
ใช่แล้วนะ
กำลังรถทางก็ กด
เจ้าลูกชายพระเจ้าก็สิแต่งลูกชายมาเฮือน
อืม
ว่าน้าไฟมันหั่นล่ะ
อืม
มาจ้างงานเลยไปเลี้ยง
กู้เลย
เดี๋ยวกล้าก็กลัว คนอื่นคือจังหวะอยากได้แต่อายุสิบ สามสิบสี่เอาล่ะ
ดูค่ะ
ตายแล้ว ลอง นึกว่าคิดว่าอายุสิบเจ็ดสิบแปดนี่ยังน้อยเลย
เขายังว่ามีผู้ชายอีก บักชายท้องชายเห็นก็จังหวะ
เดียว
เดียวซ้ำบ่ ไอ้เมียก็ตายเดี๋ยวจะมัน
ป้าก็อยู่พุ่นอยู่พี่ ลูกก็อยู่พุ่นแม่อยู่พี่แม่ลูก ลูกให้ผู้ใดมากกับเรื่องเนาะ
เป็นอะไรคือบ่อย่างนั้น มีงานตามใจ
ปู่ตามใจ หักมาวันวันเสาร์วันศุกร์ก็ไปเอา วันจันทร์เรามาส่ง ได้ใส่จากมา ยานจากมา
แล้วมันก็ได้ น้อย
เอาตัวส่งให้
เออนั้นเก่า
นางอีตาไม่หอยคอย
อืม
คนอ่อนกับราคาที่ มันเกิดอะไรคนอ่อน
โอชินา
เลือกเกิดที่ได้ มัน ต้องเห็นหลายๆหรอก ก็สิได้
ปวด เบิ่งคือสิคนดูไบ
อะไร
คนดูไบคนอาหรับ มันจะผมน้อยเลย แต่ผมนี่บ่มีนะ
อ๋ออ๋อ
ฮ้อนเขาเลย
ฮ้อนของกันเรียน
เขาก็ฮ้อนแกงก็ฮ้อน
รถทางนะเป็นลูกศิษย์ของบัวขาว เกิดอันดับหนึ่งของประเทศไทย
พอ
รถรถถัง
นะคะ
อืมเชื่อเนาะ ไม่ต้องเอารถทางไปเลยทั้งอีก มันคือต่างว่าไพ่ไพ่ไพ่
ฮ้อนเลย
บัวขาวเอาข้าวโพดจากดารุโคมา เพื่อก่อน
โอ้ย
จากเรียกอ่ารถช้างกลายเป็นเรียกอะไรพยาบาล
อันไหนมันจะมีผม
บอก
นัวมันบ่มีผม
ก็ให้มันแต่ว่าคนคือบ่มี
อ้าว ก็ใส่อันนั้นสิ
บักอันหนึ่งนะมันสักมาบ่มี
ก็มันบ่มีผม
คนออกมาคนออก
แกงก็
คนออกบนหนักคน
แกงกับผักชีผักอีตู่มันเลยแซ่บ
โอ้ย
เฮ็ดบ่มีคากันยังบ่
เป็นไงพวกมันคนอิสระเลย คนอิสระเลย
อิสระมันก็ได้
บ่แม่นนั่นนี่
เอาเอาเอาอย่าลืมจะไปเห็นบัตร
ไปเบิ่งบ่
ไปทำนะ ไปช่องแปดของหู
ครับครับ
บัตรเพื่อบัตรออก เอออยู่
เขากลับประเทศไปเลยจะไปตาย
ลาเลยพี่น้องสำหรับที่นี้พอๆกันคลิปหน้าพี่น้องผักเบิ่งผักส้มก็ไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อพี่น้องสบายด
เขากลับนะเอามาสีอบดูว่า